สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiwponG and MotherNuy Channel นะครับ ถ้าอยู่มุมหลังบ้านเนี่ยแสดงว่าจะต้องมีการแกะกล่องหรือว่ารีวิวสินค้าใดสินค้าหนึ่งแน่ๆเลยนะครับผม นั่นก็คือเป็นโปรตั้งแต่ 11.11 นะครับผมแต่ว่าของมาถึงตั้งแต่วันที่ 12 วันนี้ 14 แต่โป้งยังไม่มีเวลาทำคลิปนะเพิ่งจะว่างทำคลิปนะผมก็เลยจะว่าจะมา แกะกล่องให้ดูแล้วกันว่าโป้งสั่งอะไรไปบ้างนะครับผม เริ่มจากกล่อง ใหญ่ก่อนแล้วเลยละกันกล่องใหญ่เบากว่ากล่องใหญ่ถูกกว่านะครับผมนั่นก็คือเจ้า Bobbi Brown นะครับผมอันนี้โป้งให้ดูแพ็กเกจจิ้งที่ห่อนะแต่โป้งจะไม่ได้แกะจริงมาเนาะเพราะว่าถ้าแกะจริงคลิปคงยาวเป็นชั่วโมงนะเพราะว่าห่อมันหนามากนะครับผม นี่นะครับกล่อง ซาดา แป้วข้างในไม่มีของเปล่าของโป้งออกมาแล้วนะครับเพราะโป้งต้องใส่ตู้เย็นเพราะบ้านเรามันร้อนเนาะ อันนี้คือโป้งให้ดูภายในนะครับเพราะว่ามี wobble มีอะไรคือห่อมาอย่างดีแหละแต่ว่ากล่องอาจจะแอบบางไปนิดนึงนะกล่องข้างในเนี่ยเพราะโป้งรู้สึกว่าของลังโคมที่สั่งออนไลน์ใน แอปแหละแอป Lazada นะครับผมรู้สึกว่ามันกล่องลังโคมมันหนากว่านี้ Bobbi Brown รู้สึกว่าเบามันดูอะไรมันบางไปอ่ะเนาะแต่ว่าคือเขาก็มีช่องทาง channel ของเขาครบนะครับผมแล้วก็ตัวกระดาษไขที่เขาแปะมาก็มีโลโก้เนี้ยโป้งก็ยังแปะไว้ตรงนี้เนาะ สิ่งที่โป้งสั่งมานั่นก็คือ Bobbi Brown นะครับชื่อว่าอะไรนะ Vitamin Enriched Face Base นะครับเป็นตัวที่ว่าทาสำหรับที่ว่าตอนเช้านะครับสำหรับ day cream เป็น day cream สำหรับรองก่อนแต่งหน้านะครับผมเขาบอกว่าใช้ติดดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ชดาเป็นโปร 11.11 ก็คือว่า 1 แถม 1 ในราคา 2,600 บาทนะครับผมซึ่งปกติถ้าขวดเดียวเนี่ยคือ 2,600 บาท แล้วถ้าคุณอยู่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยคุณจะลดประมาณแค่ 10% ก็คือขวดเดียวอ่ะจาก 2,600 บาท แล้วก็ลบ 10% เท่านั้นเองแต่นี่คือ 2,600 บาท แต่ว่า 1 แถม 1 จ้า แล้วก็ป้องก็ชำระเงินตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆด้วยนะผมก็ได้ของแถมเพิ่มมาอีก 2 ชิ้นนะครับผมเป็นตัว Extra Eye Repair Cream นะครับขนาด 1.5 มิลนะคะนี่นะ2ซองเห็นไหมเอ่ย แล้วก็มีลิป Bobbi Brown อันนึงด้วยนะครับผม สีเป็นสีนี้เลยนะ นี่นะฮะ อีกแท่งหนึ่งนะครับผมนี่คือของแถมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าละปงคือโป้งยังไม่เคยใช้ Bobbi Brown นะครับก็เลยไม่รู้ว่าราคาจริงเจ้าลิปสติกเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวโป้งรอศึกษาข้อมูลเต็มๆมากเพิ่มแล้วถ้าเผื่อสั่งอะไรเพิ่มขึ้นเดี๋ยวโป้งจะทำคลิปใหม่ละกันเกี่ยวกับเรื่อง Bobbi Brown โดยเฉพาะเลยนะครับผมนี่ของแถมเนาะ นี่จริงๆต้องของแถมอีกชิ้นนะนี่ต้องแถมพอซื้อ1ชิ้นแล้วก็แถมอันนี้นะครับผมแล้วก็มีของชิ้นน้อยอีก3ชิ้นด้วยนะครับผม นี่สำหรับกล่องแรกนะครับผมแล้วก็กล่องที่2แสดง แกะแล้วล่ะแต่ให้ดูแพคเกจจิ้งจะคือห่ออย่างดีคือวับเบิลคือหนามาก แล้วก็มีถุงไอ้เนี่ยกันกระแทกคืออย่างดีเลยนะครับผม นั่นก็คือ เจ้าหูฟัง Apple นะครับ AirPods นะครับโป้งสั่งใน Lazada เหมือนกันนะครับโปร 11.11 ในราคาพิเศษเนาะ เดี๋ยวโป้งให้ดูกล่องข้างในแล้วกันนะครับผม ด้านในก็จะมีกล่องเป็น care book อะไรของเขาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ วางอยู่นี่นะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเอ๊ะเหมือนเราเคยดึงแล้วเนาะ มีหูฟังมีอะไรสายชาร์จอยู่ด้านหลังอีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นสายชาร์จเขาเนาะเห็นปะ นี่นะครับ แต่ว่าตัว AirPods จริงก็คือโป้งห้อยโป้งเอามาใช้กับเจ้าตัว Longchamp นะครับผมที่โป้งใช้ทุกวันนะครับผม คือตัวนี้เดี๋ยวเอาเคสออกให้ดูแล้วกันนะครับ ปุ๊บ นี่นะฮะแล้วเวลาเปิดก็จะมี ไฟสีเขียวขึ้นอย่างนี้นะครับผม ครับอันนี้เป็นเรียกว่าอะไร AirPods Gen 1 นะครับผมไม่ใช่ AirPods Pro หรือว่า AirPods 2 นะเพราะถ้า AirPods 2 จะเป็น Wireless Charge แล้วก็ AirPods Pro เนี่ยมันจะเป็น In-Ear เนาะ อันนี้เป็น AirPods แรกเลยคือว่าลองสั่งตัวเพราะโป้ไม่เคยใช้ AirPods ก็เลยว่าลองสั่งตัวถูกสุดย่อมเยาอันนี้มาก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าใช้เป็นเดี๋ยวเผื่อค่อยซื้อตัวใหม่ล่าสุดแล้วกันนะครับผม ใส่ที่เดิมใส่เคสก่อนเดี๋ยวเป็นรอยเฮ้อของใหม่ ปึ๊บ นี่เท่ากับว่าคลิป 11.11 เนี่ยโป้งสั่งมา2กล่องนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โป้งกับคุณแม่ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะซื้ออะไรสั่งอะไรหรือว่าจะไปช้อปปิ้งที่ไหนนะครับหรือว่าจะไปเดินห้างไปทำบุญอะไรที่ไหนก็ตามนะครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย